นะคะกางเกงใส่ลำลองทั่วไปเลยนะคะนี่แต่ส่วนใหญ่ที่เจอนะมันจะเป็นสไตล์เหมือนอ๋อขากระบอกนะคะขากระบอกขาเดฟแต่เดฟไม่ค่อยเจอหรอกส่วนใหญ่ก็เป็นขากระบอกนะคะเป็นงานขากระบอกอะไรอย่างนี้ใส่แบบแฟชั่นนะจริงๆแม่บ้านชอบมากเลยงานสไตล์สามส่วนสี่ส่วนยีนนะคะแม่บ้านนะคะใส่เที่ยวทรงแบบ แม่ๆที่ชอบใส่เป็นแนวเสื้อยืดเนาะใส่สบายมากตัวนี้ บี หนึ่ง หนึ่ง บี หนึ่ง หนึ่ง คืออะไรนะอ๋อก้อนใหม่เนาะ ดับเบิลยู ที โอเคค่ะพี่ไมค์ขอบคุณมากเลยขอบพระคุณมากเลยค่ะนี่อันนี้อันนี้สวยนะลูกค้า พี่อะไรนะพี่อาริยาเออพี่อาริยาจ๋ามาแล้วนะ แอล ยี่สิบหก กางเกงยีนสามส่วนสี่ส่วนแม่นี่ขอสลัดหน่อยนะมันไม่ค่อยเห็นทรงอ่ะนี่ ผ้าใหม่นะลูกค้า ผ้าใหม่นะแม่นี่ เท่าไหร่นะพันห้าเองเหรอเฮ้ยถูกจังอะ ทำไมถูกแท้อุ้ยอันนี้เท่มาก หนึ่งพันห้าร้อย บาทค่ะลูกค้า ตัวนี้ หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะคะแม่ อุ้ยพี่พี่พี่กำมลทิพย์ ดับเบิลยู ที ยังว่างสวยมาก เปิดไปแล้วเมื่อกี้ลูกเมื่อกี้พี่ไปไหนมา พี่ไปไหนมาคะ <laughs> ลูกเมื่อกี้เลยสวยมากจริงรีวิวยังว่างนะ ซี สิบแปด ซี หนึ่งแปด นะคะก้อนรีวิว ดับเบิลยู ที เมื่อกี้ อุ้ยลูกค้าน่ารักอะ งานใส่สวยเลยนะเนี่ยลูกค้าใส่คู่กับแบบว่าใส่เดี่ยวได้เออใส่เดี่ยวเสื้อยืดได้อะไรประมาณนี้นะคะ หนึ่งพันห้าร้อย บาทจ้ะ ยีนบ้าเลยถูกแท้ หนึ่งพันห้าร้อย บาทสี่สิบกิโลอ่ะหนูยังเอ๊ะราคาผิดเปล่า <laughs> พันห้า ลูกค้าแล้วงานไม่ช้ำเลย งานไม่ช้ำเลยแล้วงานผ้าใหม่มาก นะคะคัดหัวแยกตำหนิได้เลยนะคัดหัวได้เยอะอะนะคัดหัวได้ค่อนข้างเยอะเลยแม่จ๋า เอา โอ้ตายแล้ว สวยมาก เนี่ย ทรงสวยมากลูกค้าขากระบอก งานแบบสะกิดขาดงานตัดขาดอันนี้เอออันนี้น่าจะเป็นพวกงานแบบขาปนงานตัดหน่อยนะลูกค้า นะคะ เป็น feel นี้พันห้าร้อยลูกค้าจ๋ารหัสให้หน่อยจ้ะแอดฟ้า
ลูกรีวิว ซี สองศูนย์จ้า
รีวิวนะลูกค้าจ๋าก้อนรีวิว C สองศูนย์ นะคะก้อนรีวิว C Cat แมวสองศูนย์คุณแม่ หนึ่งพันห้าร้อย ค่ะก้อนนี้นะคะ หนึ่งพันห้าร้อย บาทแล้วคุณพี่ดูคุณภาพ คุณภาพเกินราคาแล้วตอนนี้ นะคะคุณภาพเกินราคามากๆเลยนะจ๊ะ ก้อนใหม่ B อะไร บี สองหนึ่ง นะคะก้อนใหม่ บี สองหนึ่ง นะคะยัง ซี เอฟ ได้เรื่อยๆนะคะลูกค้าขายัง ซี เอฟ ได้เรื่อยๆเป็นกางเกงยีนที่ คละทรงนะลูกค้ามันก็จะมีแบบว่า อาจจะเลยเข่าไปบ้างนะคะเลยเข่าหรือว่าขึ้นมาเหนือหัวเข่าก็มีนะคะลูกค้าขามีทั้งสไตล์ขาเดฟขากระบอกนะคะคลาปนไปเลยส่วนใหญ่สามส่วนสี่ส่วนทั้งหมดนะคะสามส่วนสี่ส่วนทั้งหมดลูกค้างานช้ำน้อยยีนสีแบบสดใหม่อยู่เลยลูกค้ายีนสีเฟดสีฟอกนะลูกค้าตัวนี้เหรอแม่พี่อาริยา หนึ่งพันห้าร้อย ค่ะ หนึ่งพันห้าร้อย แค่นี้จบ จบเลย ลูกค้าแล้วทรงมันสวยจริงแม่ มันมีอย่างเงี้ยดูดิ แล้วก็เป็นพวกเอวเอ่อเอวยืดอะเอวยังยืดอะเท่มากเลยนะคะ oversize พี่ค่ะก้อนรีวิว ซี สองศูนย์ ซี เอฟ มาได้เลยค่ะ นะคะก้อนรีวิว ซี สองศูนย์ นะ ซี เอฟ ไว้ได้เลยค่ะคุณพี่ งานเลิศงานปังแน่นอนลูกค้าค่ะงานเลิศงานปังแน่นอน หนึ่งพันห้าร้อย อ่ะแม่คิดดูสิราคากับคุณภาพ ลาล่ามูฟเหรอแม่ลาล่ามูฟอ๋อน่าจะได้เป็นช่วงหลังบ่ายสามโมงถึงสี่โมงนะคะตามลำดับคิวนะลูกค้าจ๋าพี่พี่พี่ซันพี่แสนพี่อะไรเนี่ย <laughs> อ๋อยืดขาวเปิดไปแล้วค่ะยังว่างอยู่นะยืดขาวยังว่างอยู่นะเดี๋ยวรอวิลงไลฟ์พี่ย้อนดูคลิปก็ได้นะคะ ซี หนึ่งแปด เนาะยืดขาวล่ะ ซี เอฟ ถ้าจะไม่ผิดใช่ไหม
สี่หนึ่งแปด
ใช่ไหมใช่ไหมใช่ไหม
ขาว ใช่ใช่
โอเค ยืดขาว ซี เอฟ เอ้ยยืดขาวลา ซี เอฟ ซี หนึ่งแปด นะคะเดี๋ยวรอวิจบไลฟ์ก็ได้เดี๋ยวค่อยย้อนไปดูพี่รีวิวยังว่างอุ้ยอันนี้ไซส์ดีมากลูกค้าอันนี้น่าจะได้เอวประมาณสามสี่ สามห้าเลยจริงๆมันจะเริ่มคลาสไซส์ตั้งแต่เอวยี่สิบห้าไม่เอวยี่สิบห้าไม่ค่อยเจออาจจะมีติดไปนะลูกค้าจะหลุดตาวินิดนึงน่าจะประมาณยี่สิบแปด ยี่สิบแปด สามสิบ สามสอง สามสี่ได้นะคะ บี สี่ห้าคืออะไรคะ
บี
ใช่
กางเกงยีนชาย
อ๋อกางเกงยีนชาย ไม่มีมีไม่มีรีวิวเนาะในวันนี้
เอ็มศูนย์สี่
เหมือนจะไม่มีนะถ้าจำไม่ผิด เอ็ม ศูนย์สี่ ถ้าพรุ่งนี้แม่เดี๋ยวพรุ่งนี้ถ้ามันยังว่างอยู่ เหรอ ไม่มี อ๋อพรุ่งนี้เปิดจองป้ายอื่นเออไม่เป็นไรอ๋อแม่ค่ะเดี๋ยวรอช่วงบ่ายเดี๋ยววิอาจจะเอามารีวิวให้ถ้ามันยังเออยังว่างนะคะอ่ะก้อนนี้นะคะลูกรีวิวตอนนี้นะลูกค้าจากก้อนนี้เลย ซี สองศูนย์ ก้อนรีวิวยังว่างอยู่นะก้อนรีวิวยังว่างอยู่นะลูกค้าค่ะใครอยากได้ก้อนนี้นะคะก้อนรีวิวสวยๆทางด้านนี้ หนึ่งพันห้าร้อย บาทงานสี่สิบโลจำนวนชิ้นประมาณ แปดสิบถึงหนึ่งร้อย บวกลบนะคะแปดสิบถึงหนึ่งร้อย บวกลบจำนวนตัวนะคะลูกค้าค่ะประมาณนี้เลยนะคะ งานช้ำน้อย แล้วก็งานหัวเยอะมากลูกค้า เนี่ยเดี๋ยวหนูให้พี่แฟกเอาให้ดู หนีบใส่ไม้แล้วลูกค้าดูทรงค่ะ คุณพี่จ๋า นี่ นี่เลย งานพันห้านะคะ คุณภาพเกินเรื่องเกินราวมาก
จริง
เออสวย มีงานปัก มีงานปักออก มีงานสกินออก งานแบบแฟชั่นวัยรุ่นเลยนะคะ ใส่คู่กับพวกเสื้อยืดอะเนาะ ลูกค้าเก๋ๆเลิศๆนะคะ งานเฟด งานสีฟอก งานบลูยีนนะคะ งานสีดำอะไรอย่างเงี้ย มีครับปนไปนะ ลูกค้าขา หนึ่งพันห้าร้อย บาท ก้อนรีวิว ซี ยี่สิบ นะคะ ก้อนรีวิว ซี ยี่สิบ นะคะ ก้อนใหม่ บี สองหนึ่ง นะ ก้อนใหม่ บี สองหนึ่ง นะคะ ลูกค้าขา B B Bird นก B Bear นะคะ ลูกค้าค่ะ ก้อนใหม่นะ แต่ถ้าก้อนรีวิวก็ C Cat แมว ยี่สิบ มาได้เลยนะคะ ต่อไป ต่อไปเป็นตัวนี้ก็ได้จ้ะ แอล ศูนย์สาม ใช่ไหม แอล ศูนย์สาม แจ็คเก็ต แจ็คเก็ต